เฮ้ยไม่ไอเออว่ะลายซิงค์ว่ะ
เธอโคตรจะเฟี้ยวโคตรจะโดนใจ แค่เธอยิ้มก็แทบละลาย
ได้เดินข้างเธอมันคงเฟี้ยวที่สุด Let's go เธอไม่ใช่แค่ nice เธอไม่ใช่แค่ bright ดาวที่เป็นประกายยังไม่ระยิบระยับที่เท่ากับเธอ
เดี๋ยวเรากลับมาถ่ายรูปที่อ่า Cobra Curl นะทุกคน อันนี้เป็น Cobra Curl นะทุกคน
แต่ว่ายืนสันใจมันโดน strike มันก็วนก็ว่าจะเป็นจะตายเมื่อไรที่พบเธอ
เพียงแค่เห็นใจมันเต้นเต้นหยุดหยุด ก็ตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ไม่เห็นใครจะโดนเท่านี้
ได้เป็นคนของเธอนั้นมันคงเฟี้ยวสุดๆ I wanna be a treasure ก็ไม่รู้ว่าฉันจะมีสิทธิ์ไหม
เดี๋ยวได้
เดียวได้ผมเอา
อันนี้ปิดแล้วเหรอครับ
เดินพอไหมครับทุกคนไปครับ
โอ้โหกระดิ่งโคตรแรงเอาน้ำ sliding rock รอบที่สามครับ
รอบที่สามครับ
Broken Boat
Broken Boat นะครับเราจะเก็บห้ารอบเล่นรอบละสองคนไป
Curving Covers
ไปครับ
เครื่องเล่นอะไรไม่รู้เลยมากระจังที่เยอะนะครับ
ผมก็ไม่โอ้โหก็เป็นเทปว่า
Let's go and dive right in ให้กันลงทะเลลงไป The love I got within ร้องมาให้มันสุดใจชีวิตนี้ขอ
อู้นี่อะไรอ่ะ
ชีวิตมันเพี้ยนแบบมีอยากอยู่ด้วยกันมันเฟี้ยว
เธอมันเฟี้ยวเฟี้ยวอยากให้เธอไปเลี้ยวเลี้ยวไม่ว่าเจอปัญหาอะไรเราก็ยังไปเที่ยวเที่ยว
Because of you ไม่เคยไปหลงใครก็เพราะว่าเธอมันโคตรจะเฟี้ยวให้เราก็โคตรจะโดนใจ
ไอ้นี่คือคนละทีมกันไม่ได้หรือทีมเดียวกัน
เดียวกันนี่ครับผมผมรักกันครับทุกคนอยู่กันเป็นทีมครับ
ทีมอะไรครับทีมอะไร
ทีมนีโม่โกจัดโอ้ย
ปลากระเป๋าเปโป้โป้
อะไรนะ
ปลากระเป๋าแม่กระป๋อง
ผัดกระเพราแก้มป่องเลย
ไปผัดกะเพราผัดกะเพรา
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเราไปกันช้าครับรอบนี้น่าจะมึนหัวอยู่
โก้
โอ้โห นีโม่
ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอ
จัด
บอกเลยพี่อาร์ตรักพี่อาร์ตนะฮะนีโม่ก็จัดทำเต็มที่อยู่
รักมากนะฮะเจอกันข้างล่างเจอกันข้างล่างพี่อันไปแล้วครับรอบนี้มาจริงๆแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ไปเลยเหรอ
ฉันมันเสร็จเธอแล้วโดนตกไปแล้วก็ยอมทั้งใจ Please don't you skip
สตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับต้องกินให้หมดเราจะได้ ยี่สิบคะแนน ครับ เอ เอ กินไอติมหมดตอน สิบเจ็ดห้าสิบ
Please give me a chance to get closer yeah ได้เป็นคนของเธอนั้นมันคงเฟี้ยวสุดๆ I wanna be a treasure
ไปนะครับ ได้ได้ได้เดี๋ยวก็ไปผม
โอ้โห แค่ยิ้มก็แทบละลายได้เดินข้างเธอ You're driving me crazy I need you oh baby ได้เดินข้างเธอมันคงเฟี้ยวที่สุด You drive me crazy.